สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom Tarot นะคะ <laughs> กับในวันนี้นะคะ เราจะมาทำ topic ศักยภาพที่แท้จริงในตัวเรานะคะ คลิปนี้เป็นของชาววันจันทร์นะคะ เราจะมาเช็คดูว่าศักยภาพที่แท้จริงในตัวของชาววันจันทร์นั้นจะประมาณไหนอย่างไร แล้วจะมีคำแนะนำดีๆอะไรจาก Oracle ของเรานะคะ ว่าแล้วเรามาดูกันเลยนะคะ อ๋อการอ่านไพ่ของช่องเรานั้นนะคะ เน้นในการสร้างแรงบันดาลใจและให้คำแนะนำนะเจ้าค่ะ การอ่านเป็นการอ่านพลังงานรวมนะคะ ก็ขอให้รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวโน้มเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะเจ้าค่ะ มาแล้ว เรามาดูกันนะคะว่าศักยภาพที่แท้จริงในตัวเราของชาววันจันทร์นั้นจะประมาณไหนนะคะ ซึ่งพอเห็นพลังงานไพ่แล้วต้องบอกว่าแม่เจ้าเลยนะเจ้าค่ะ เพราะว่าของชาววันจันทร์นั้นออกคำว่า you are the universe ค่ะอะคุณคือจักรวาลค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะเป็นของ The Secret Language of Light นะคะซึ่งบอกว่าเราเคยทำ topic ตอนเปิดตัวไปแล้วนะคะ คือ you are the universe ซึ่งก็มาสับแล้วนะคะมันมาออกของชาววันจันทร์ Amazing มากนะแล้วมาคู่กับ intention ค่ะ ซึ่งเป็นพลังงานสื่อตรงนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสามารถสื่อตรงได้เองโดยไม่ต้องผ่านอะไรหรือผ่านใครค่ะนะเป็นการถ้าการอธิษฐานเชื่อมต่ออะไรนะคะ หมายถึงจักรวาล หมายถึงพระเจ้า หรือนะคะจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนๆก็ได้ที่เราอยากจะสื่อสารท่านพร้อมนะคะ ที่จะเชื่อมต่อกับเราแบบง่ายๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็ possibility possibility ค่ะ ทุกอย่างเป็นไปได้และง่ายเสมอจริงๆค่ะสำหรับชาววันจันทร์ เพราะคุณคือ you are the universe คุณคือจักรวาลค่ะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเราจะสามารถฝึกจนกลายเป็น you are the universe นะคะ เชื่อมต่อกับจักรวาลได้ เชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมตรงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะ พลังงานตัวนี้นะถ้าเราแตะก็คือหมายถึงองค์พระผู้สร้างค่ะนะคะ ก็ตอนนี้ก็แตะที่คอไปแล้วนะคะ คุณต้องผ่านกระบวนการของการฝึกสมาธิแน่นอนค่ะนะคะต้องอยู่เฉยๆมันมาไม่ได้แน่นอนค่ะ ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา มันต้องผ่านการฝึกแน่นอนค่ะนะก็คือการฝึกสมาธินั่นแหละ จะทำให้คุณกลายเป็น You are the universe นะคะจะทำให้คุณสามารถสื่อตรงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อตรงกับ พระผู้สร้างได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือกลไกก็คือการฝึกสมาธินั่นแหละนะคะไม่มีอย่างอื่นหรอกก็มาคู่กันค่ะนะ ไม่มีความบังเอิญหรอกนะคะ มันก็คือต้องมาคู่กัน เพราะว่าถ้าเราไม่ฝึกจิตไม่ฝึกสมาธิเราก็คงจะไม่สามารถสื่อตรงกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แน่นอน แล้วคุณก็จะไม่สามารถกลายเป็น you are the universe ได้แน่ๆค่ะ ถ้าคุณจะกลายเป็นจักรวาล นะจักรวาลแห่ง นะคะแห่งความเนี่ยแห่งความสุข จักรวาลแห่งของขวัญนะคะโอ้ยมีพรสวรรค์อันเลอค่าด้วยนะคะอันนี้คือหมายถึงพรสวรรค์ค่ะนะ มีความสามารถพิเศษมีพรสวรรค์ในตัวเอง ทุกอย่างมันเป็นไปได้สำหรับคุณชาววันจันทร์ พลังงาน Amazing มากค่ะนะคะ magic อยู่ในตัวคุณ แต่มันจะมีบางเรื่องที่เราไม่สามารถ control ได้ ต้องปล่อยไปตามสถานการณ์นะขอให้มีศรัทธา แล้วสิ่งที่หายไปนะจะได้กลับคืน รักที่มันหายสาบสูญไป สักวันนะ รักที่โดนเสียบจนยับแบบเนี้ยนะคะมันจะหมุนกลับมาหาคุณแน่นอนค่ะ เพราะ Recovery อยู่ตรงนี้ อะไรที่หายไปนะคะ ไม่ใช่แค่ความรักอะค่ะ จะเป็นสิ่งของข้าวของอะไรที่หายไปสำหรับชาววันจันทร์จะได้คืนค่ะ ส่วนมากนะคะจะได้คืน จะไม่เสียเปล่า จะไม่สูญเปล่า ลงทุนลงแรงอะไรไป ไม่ว่าจะเป็นด้วย ลงทุนลงแรงด้วยหัวใจ ลงทุนลงแรงด้วยร่างกาย ด้วยความรู้ใด ๆ จะได้รับกลับคืนคุ้มค่าแน่นอนค่ะนะคุ้มค่าแน่นอนนะแล้วมันเป็นไปได้แบบง่ายๆด้วยโอ้แม่เจ้า ขอให้มีศรัทธาค่ะนะตัวแปรอยู่ที่ การฝึกสมาธิ ตัวแปรอยู่ที่ศรัทธานะถ้าคุณฝึกตัวฝนตัวเอง ถ้าคุณมีศรัทธาในพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรองทุกอย่าง possibility magic ค่ะ พรอยู่ในตัวคุณ yes นะคะ แต่การที่เราจะสามารถ พบเจอกับคำว่า you are the universe ต้องเจอกระบวนการของการ rebirth แน่นอนค่ะ การ rebirth แบบนี้ค่ะ มันต้องจบกับสิ่งหนึ่งนะคะเพื่อเริ่มต้นกับสิ่งหนึ่ง นะต้องจบก่อนนะเพื่อจะเริ่มต้นใหม่ค่ะ เริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเก่านะคะ แล้วคุณจะได้นะคะ possibility ตรงนี้การ rebirth นะคะก็เหมือนของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ การจบกับสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ ก็เหมือนกับของขวัญเหมือน gift ค่ะ คุณจะได้ gift คุณจะได้ความสุขค่ะนะคะ พลังงานแบบเลิศมากนะคะสำหรับชาววันจันทร์ รับพลังงานบวกๆไปจริงๆค่ะ เพราะว่ามาอยู่ตรงนี้ You are the universe คุณดูค่ะ คุณจะไม่เป็น the universe ได้ไง คุณคือ the empress ค่ะ มี two of cup แล้วก็ the lover the lover พลังงานของ Arcanum นั้นบ่งบอกถึงรักที่มีความจริงใจค่ะ นะคะรักที่มีความจริงใจ รักที่เป็น gift ค่ะนะรักที่เป็นรักจริงๆนะคะอันนี้คือโลกทั้งใบมีเราสองคน อันนี้คือความจริงใจ โดนโอบกอดด้วยปีกแห่งรักค่ะนะคะสอนรักปักลงมาคือพลังงานบวกนะคะสำหรับ Arcanum Lover ก็บวกเหมือนกับTwo of Cups เลยค่ะนะคะรักที่ทำให้คุณตายแอ้งแม้งตอนนี้นะคะ คุณรอ Recovery ได้ค่ะ ขอให้คุณมีศรัทธานะคะสำหรับชาววันจันทร์ ขอแค่คุณมีศรัทธาเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยการฝึกฝนการนั่งสมาธินะทุกอย่างเป็นไปได้และก็จะง่ายมากสำหรับชาววันจันทร์นะคะชาววันจันทร์นะคะขอเมื่อกี้อาจจะพูดผิดหรือเปล่าไม่รู้นะชาววันจันทร์ค่ะนะคะทุกอย่างเป็นไปได้ง่ายๆสำหรับคุณเป็นได้ทุกอย่างเลยค่ะนะมันมี gift อยู่ในนี้นะขบวนการ rebirth ก็หมายถึง gift อย่างหนึ่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละค่ะเพราะจะเป็นการตีเป็นการสะกิดให้เราลุกขึ้นมาฝึกฝนตัวเองค่ะ ให้เรามาเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะให้เราลุกขึ้นมาใช้พรที่มีอยู่มากมายในตัวเรา magic ตัวนี้อยู่ในตัวเรานะคะนะคือศักยภาพที่แท้จริงของชาววันจันทร์จริง ๆ ค่ะ เป็นศักยภาพที่น่าทึ่งมากก็คือ amazing มากก็คือเนี่ยทั้ง intention ทั้ง you are the universe อยู่ในตัวคุณค่ะ ชาววันจันทร์นะคะ ขอให้คุณลุกขึ้นมาฝึกฝนตัวเองนะความรักที่มันสับที่มันสูญหายไปที่มันเจ็บไปจบไปยับไป ถือว่าเป็นขบวนการ rebirth เพื่อคุณจะได้กลับมาใหม่แน่นอนนะคะพลังงานไพ่ออกมาสอดคล้องกันมากนะคะเนี่ยจะมีการรีกลับมาค่ะนะเพราะว่าคนที่เขาจบกับคุณอ่ะเขาลืมคุณไม่ได้ มันมีความทรงจำค่ะ มีการส่องด้วยนะคะ <laughs> ถ้าอ่านนะถ้าอ่านไปในเชิงของความรักนะคะ ก็มีการส่องค่ะนะคะแต่จริงๆมันหมายถึงความมุ่งมั่นของคุณค่ะนะคุณเป็นคนที่ชอบ จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะจำเก่งค่ะ เป็นคนชอบจดจำนะเป็นคนชอบจดจำเรื่องราวในอดีต เป็นคนที่ชอบสะสม อาจจะเป็นคนชอบสะสมของเก่าๆด้วยอย่างเงี้ยนะคะนะสะสมของน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กของเก่าๆไว้ประมาณนี้นะคะ เป็นของที่ระลึกอะไรประมาณนี้นะคะโอ้โห คุณ The Sun มาด้วยค่ะแม่เจ้า วนะคะThe Sun มาด้วยคุณเอ๋ยนะ พลังงานเรอค่ามาก พลังงานเลิศมากสำหรับชาววันจันทร์นะคะ รับพลังงานบวกๆไปเลยนะคะ แต่ทุกอย่างนะมันต้องใช้เวลาค่ะ มันมีเวลาของมันค่ะนะ มันต้องรอเวลาของมัน อีกอย่างหนึ่งก็จะหมายความว่าคุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นค่ะ เป็นคนไม่ย่อท้ออะไรง่ายๆนะคะเป็นคนมีความมุ่งมั่น เป็นคนมีความตั้งใจเป็นหัวใจที่เด็ดเดี่ยวมากนะคะ ถ้าจะว่าได้ทำอะไรขึ้นมาจะนะคะ ลงทุนลงแรงตั้งอกตั้งใจทำอย่างมากๆ แต่ถ้าคุณบุคลิกอย่างหนึ่งนะคะก็อาจจะเป็นคนขี้เหนียวด้วยนะคะสัปดาห์วันจันทร์จะมีมุมแอบขี้เหนียวด้วยนะ เออ <laughs> นะแต่ก็เป็นธรรมดามันต้องรู้จักอดออมค่ะนะต้องรู้จักเก็บมันถึงจะมีเงินนะมันถึงจะมั่งคั่งร่ำรวยไปในอนาคตได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ปรับสมดุลเก่งค่ะ เป็นคนที่ปรับตัวง่ายเข้ากับอะไรได้ง่ายนะคะ เป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ง่าย ปรับตัวได้เร็วนะคะสำหรับคุณ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าศักยภาพที่แท้จริงของชาววันจันทร์นั้นเลอค่ามากค่ะนะคะจริงๆนะ The Sun อยู่ตรงเนี้ยนะโลกทั้งใบเป็นของคุณเลยค่ะนะyou are the universe ค่ะ จริงๆค่ะ จักรวาลเป็นของคุณนะคุณคือจักรวาล โอ้โหนะคะก็เป็นการส่งพลังงานบวกอะค่ะสำหรับ topic นี้นะคะ เพราะว่าเราทำขึ้นมาเพื่อจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับ FC ของเรานะคะ ซึ่งชาววันจันทร์นั้นนะคะ ชาววันจันทร์ของเรานั้นออกมาแบบ Amazing มากค่ะนะความสุข gift อยู่ในเนี้ยแต่ทุกอย่างนะคะ มันก็ต้องไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอน คุณต้องเจอกระบวนการของการ rebirth ก่อนค่ะนะคุณต้องเจอกระบวนการในการของ rebirth ก่อน คุณถึงจะได้ gift ได้ความสุขมันต้องผ่านการฝึกฝนค่ะ จริงๆถ้าคุณจะกลายเป็น you are the universe ได้นะคะ เชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะมันต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักแน่ ๆ ค่ะนะคะมันไม่มีอะไรง่ายหรอกนะคะ แต่ถ้าคุณสามารถฝึกฝนศักยภาพที่แท้จริงของคุณได้โดยการนั่งสมาธิการฟังคลื่นต่างๆนะคะคุณจะกลายเป็น you are the universe นะคะคุณจะเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างมันจะเป็นไปได้เลยสำหรับคุณ คุณมีmagic มีพรอยู่ในตัวเอง บางอย่างมันต้องปล่อยไปก่อนค่ะนะต้องปล่อยไปตามสถานการณ์อย่างเงี้ยมันจบไปก็ต้องปล่อยมันไปอะค่ะ สักวันหนึ่งขบวนการ rebirth complete อะค่ะ ขอให้คุณมีศรัทธา คุณจะ recovery ทุกอย่างนะคะ ไม่ได้หมายเฉพาะความรักอย่างเดียว อะไรที่เป็นเรื่องการงานการเงินที่มันหยุดชะงักอยู่ตอนนี้ค่ะ อันนี้เราจะไม่ได้อ่านเฉพาะด้านของความรักอย่างเดียว มีการหยุดชะงัก มีการพัง มีการยับ มีการถ้าเป็นธุรกิจที่มีการหยุดชะงัก มีการขาดทุนอะไรไปนะคะ มันจะได้กลับมาแน่นอนค่ะ เพราะคุณคือ you are the universe แต่มันต้องผ่านกระบวนการของการฝึกฝนค่ะนะบนกระบวนการของหัวใจแห่งความศรัทธานะคะรอจังหวะรอเวลา อ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนะคุณสามารถขออะไรคุณจะได้สิ่งนั้น แล้วมันก็ง่ายมาก possibility ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยนะคะคุณมีพรสวรรค์ค่ะ คุณมีพรสวรรค์ ด้านศิลปะอยู่ในตัวคุณค่ะศิลปะถ้าคนที่ ใช้กฎแรงดึงดูดนะคะจะใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นความสุขค่ะมันต้องผ่านกระบวนการของการ rebirth ค่ะต้องปล่อยไปตามสถานการณ์นะคะ เพราะตรงเนี้ยเนี่ยมันต้อง rebirth ค่ะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักอะค่ะถ้าคุณลุกขึ้นมาเข้มแข็งได้ลุกขึ้นมาเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีศรัทธาในตัวเองศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาในศักยภาพของตัวเองคุณจะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการค่ะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปได้หมดเลยคุณมีพรมี magic ในตัวคุณโอ้ยมาคู่กันแบบ แม่เจ้า Amazing มากนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะแบบเปิดขึ้นมาแล้วตะลึงเลยนะคะนะเนี่ยยังไม่ได้มาดูตรงนี้นะเมื่อตอนแรกมันเห็น The Sun ด้วยอะค่ะนะคะ The Sun อยู่ตรงนี้ด้วย The Empress อยู่ตรงนี้ด้วยนะ Two of Cups The Lover ซึ่งเป็นพลังงานบวกๆทั้งนั้นเลยค่ะสิ่ง อีกอย่างหนึ่งความหมายก็คือคุณจะเป็นคนที่น่ารักมากนะคะน่ารักมีเสน่ห์ดึงดูดกับเพศตรงข้ามอย่างรุนแรงนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนๆก็ช่างนะคะ คุณจะเป็นคนมีแรงดึงดูดแล้วก็จะเป็นคนที่สามารถฝึกฝนตัวเองได้ง่ายเพราะว่าศักยภาพของ The Empress อะค่ะ The Sun เนี่ย มันเป็นศักยภาพเหมือนเขาบอกว่าเป็นธาตุทองในตัวค่ะนะเรามีธาตุทองอยู่ในตัว อยู่แล้วอะค่ะนะคะมีธาตุดินมีธาตุทองอยู่ในตัวเนี่ยมันจะฝึกเร็วอะค่ะนะฝึกฝนพวกนี้จะทำได้เร็วมากถ้าคุณตั้งใจฝึกนะคะจะเร็วมากนะคะนะถ้าคุณอยากเป็น the you นะถ้าคุณอยากจะ พัฒนาศักยภาพที่แท้จริงในตัวของคุณคือ you are the universe นะคะ ทุกอย่างมันเป็นไปได้สำหรับคุณเนี่ยคุณต้องผ่านกระบวนการของการฝึกสมาธิค่ะไม่มีวิธีอื่นนะคะนะมาแล้ว จริงๆเราก็สอนตลอดแนะนำมาตลอดแล้วไพ่ก็ออกมาแบบนี้ด้วยนะคะถ้าคุณอยากได้ทุกอย่างนะคะกลับคืนมาถ้าคุณอยากได้ ปาฏิหาริย์ นะคะอยากได้กิฟต์อยากได้ความสุขนะคะต้องผ่านการฝึกฝนเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมที่จะอวยคุณมากๆเลยรออวยเรียกว่ารออวยอยู่ข้างเตียงนะคะ พูดคำนี้เลยรออวยอยู่ข้างเตียงรออวยอยู่หน้าประตูค่ะจริงๆค่ะนะถ้าคุณลุกขึ้นมาฝึกฝนสำหรับชาววันจันทร์นะคะบอกได้เลยว่า energy ของชาววันจันทร์นั้นเลอค่ามากเลิศมากค่ะนะคะมีครบทุกลูกค่ะลูกของความเข้มแข็งลูกของความรู้จักตระหนี่ขี้เหนียวรู้จักอดออมค่ะนะรู้จักเก็บออมนะคะ รู้แล้วก็ มีความหวังรอค่ะนะรอกลไกของธรรมชาตินะคะมีความหวังอยู่เสมอถ้าพูดถึง คุณสมบัตินะก็คือเป็นคนที่มีความหวังอยู่เสมอล้มแล้วลุกได้ค่ะล้มแล้วลุกได้ทันใจนะคะคือศักยภาพที่อยู่ในตัวคุณนะถ้าคุณฝึกตัวนี้ได้คุณจะรู้ว่าถ้าคุณล้มปุ๊บ คุณจะลุกได้ไม่ยากเลยนะคะคุณจะสามารถปรับสมภาพปรับสมดุล อารมณ์ของเองได้ดี มีความหนักแน่นมั่นคง มีความหวังอยู่เสมอ เป็นนักสู้ค่ะนะ เป็นนักสู้นะคะอย่างดีเลยนะคะ มีความมุ่งมั่นอย่างดีเลย มีคุณสมบัติของความเป็นเพชรในตัวจริงๆค่ะ อาวุธครบมือ EM เพชร Energy ของอาคานัมสวยมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ The Sun ค่ะ เนี่ย ทุกอย่างมันเพียบพร้อมไปหมดค่ะนะ ทุกอย่างมันอุดมสมบูรณ์ไปหมดเลยค่ะนะคะ ก็รับพลังงานบวกๆไปนะคะสำหรับชาววันจันทร์ Energy มันสวยมากๆ บอกจริงว่าแบบมันไม่น่าจะมีสวยกว่านี้แล้วแหละ ที่จะมาประชุมอยู่ในอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเรากระจายทั้งหมด 7 กองนะคะ ใช้ไพ่ทั้งหมด 7 deck ด้วยกัน กระจาย 7 กองค่ะนะคะเพราะฉะนั้น Energy ในแต่ละกองจะไม่ซ้ำกันนะคะนะจะ Energy จะไม่ซ้ำกัน ก็จะมีซ้ำเพราะว่าไพ่มัน3 deck อาจจะมีซ้ำบ้าง อาจจะคล้ายบ้าง แต่อันนี้ก็คือมัน อันนี้มันมีใบเดียวอยู่แล้วค่ะ You are the universe แล้วก็ intention ก็มีใบเดียวค่ะ possibility ก็มีใบเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ รับพลังงานบวกๆไปสำหรับชาววันจันทร์นะคะ happy แต่ว่าคุณต้องเจอขบวนการ rebirth ค่ะนะ อาจจะเป็นทั้งการงานการเงินและความรักนะคะ หรืออาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าคุณเจอขอให้ใช้สติค่ะ ขอให้ใช้สตินะคะ สติมาปัญญาเกิดปัญญาคุณเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เนี่ย possibility เนี่ยพรสวรรค์ของคุณ เพียงแค่ขอให้แค่คุณมีศรัทธาศรัทธาในศักยภาพของตัวเองศรัทธาในการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ลงมือทำซึ่งมันบอกว่าไม่ยากค่ะสำหรับคนชาววันอาทิตย์เนี่ย มันมีความพร้อมมันมีการอวยอะค่ะ เพราะคุณสมบัติเหมือนมันอุ้มมาตั้งแต่เกิดอะค่ะ มีอุ้มบุญมาตั้งแต่เกิดอารมณ์ประมาณนั้นนะคะสำหรับศักยภาพที่แท้จริงของชาววันจันทร์นะซึ่งมันเป็นพลังงานที่บวกมากๆเลยนะคะ ก็ขอส่งพลังงานดีๆ ให้กับชาววันจันทร์สำหรับ topic ศักยภาพที่แท้จริงในตัวเรา ซึ่งมันสวยมาก ถ้าคุณฝึกได้นะคะญาณตัวนี้นะ สิ่งตัวเนี้ย พ่ออยู่ข้างคุณค่ะ พระผู้สร้างอยู่ข้างคุณ คุณระลึกถึงองค์ไหน คุณอธิษฐานถึงองค์ใดค่ะ ว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศพระแม่เจ้าแม่กวนอิมนะโอ้นะพอพูดเราก็แบบนะ แม้แต่พระพุทธองค์ค่ะนะสื่อตรงกับพระพุทธองค์ยังได้เลยค่ะ คุณสื่อตรงกับพุทธเจ้ายังได้เลยค่ะนะองค์พระศิวะ องค์พระนารายณ์นะ องค์ไหนก็ช่างที่คุณปรารถนาที่จะสื่อสารกับพระองค์นั้นๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมค่ะ ที่จะประเคนทุกอย่างให้กับคุณ พร้อมที่จะอวยคุณ พร้อมที่จะส่งทุกอย่างให้กับคุณ magic อยู่ในตัวคุณค่ะ ขอแค่คุณมีศรัทธาศรัทธาคุณมากแค่ไหนคุณโกยได้เท่านั้นค่ะศรัทธาคุณมากเท่าไหนคุณเป็นได้อย่างนั้นเลยค่ะ เพราะคุณคือ you are the universe สำหรับชาววันจันทร์พลังงานสวยมากตีคอดิฉันค่ะพลังงานสวยมากๆเลยนะคะ ก็ขอส่งพลังงานดีๆนะคะ กับ topic ที่เราทำขึ้นมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับ FC ที่น่ารักของเราทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือสาววันจันทร์ซึ่ง Energy สวยมากๆเลยนะคะ ขอให้น้อมรับพรนะคะ น้อมรับ possibility น้อมรับ gift นะคะ น้อมรับความสุข เพราะคุณคือ you are the universe คุณคือ the empress คุณคือ the sun คุณคือ two of cup คุณคือ the lover คุณมีเสน่ห์มากมายนะคะ six of cup นะคะ สิ่งดีงามนะขอให้ชาววันจันทร์ของเรารับพลังงานบวกๆรับพลังงานดีๆ น้อมรับด้วยความศรัทธาค่ะ อันดับแรกต้องศรัทธาในตัวเองก่อน ต้องเชื่อว่าเรา นะคะต้องเชื่อว่าฉัน ถ้าคุณดูคลิปแล้วบอก yes นะคะ yes เอาเลย จริงๆ แล้วคุณจะได้ทุกอย่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องลงมือฝึกฝนนะเจ้าค่ะ ต้องลงมือฝึกฝนเจ้าค่ะ ถ้าเราไม่ฝึกฝนมันก็เป็นไปไม่ได้ เราต้องเชื่อมต่อค่ะ อันดับแรกเชื่อมต่อกับ ศักยภาพภายในของตัวเราค่ะ ดวงจิตอันงดงามในตัวเรา ดวงจิตแห่งพรในตัวเราค่ะนะคะมันมีอยู่ในตัวของคุณจริง ๆนะคะสำหรับชาววันจันทร์พรสวรรค์มากมายของขวัญมากมาย ความสุขมากมาย อยู่ในตัวของคุณค่ะนะเจ้าค่ะ ขอให้มีศรัทธาในตัวเองเจ้าค่ะ มีศรัทธาในพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะ แต่ทีไรก็มานะคะ You are the universe นะเจ้าค่ะ ชาววันจันทร์ ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม ทุกการกดไลค์การกด Subscribe นะคะ การรับชม คอมเมนต์น่ารักน่ารักขอบคุณจากหัวใจครับคุณขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจเลยจริง ๆ นะเจ้าค่ะ ขอบคุณจริง ๆ เจ้าค่ะ สวัสดีเจ้าค่ะ